สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้นเช่นเคย และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง เฟเยนูร์ดกับโรม่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เฟเยนูร์ดกับโรม่า ศึกยูฟ่ายูโรปาลีก แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้า สนนราคาให้เจ้าบ้านเฟเยนูร์ดเป็นต่ออยู่ที่ปอป่า เฟเยนูร์ดกับโรม่า เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันครับว่าภาพรวมๆเป็นยังไง ทั้งข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ในส่วนของบรรดาเจ้านะแฮนดิแคปกับพู เริ่มต้นก็เหมือนเดิมครับ ลองไปดูผลงานในลีกก่อน <coughs> เฟเยนูร์ดนี่ในลีก พวกเขาคือทีมอันดับที่สองนะ มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน โอกาสลุ้นแชมป์ก็ดูจะยากหน่อย เพราะว่าตามหลัง พี เอส วี มากถึง สิบ คะแนน ตอนนี้หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องรักษาอันดับที่สอง เอาไว้ให้มั่น ก็ทำได้แค่นี้แหละนะ ดูแล้วเฟเยนูร์ดประคองตัว จะไล่จี้ข้างบนก็ยาก ไอ้ที่ตามมาก็ ห้า คะแนน ก็มีความอุ่นใจอยู่ในระดับหนึ่งแหละ ก็เรียกว่าเป็นทีมกลุ่มนำ ผลงานดี ไม่ธรรมดา นะครับ ลงเล่นในบ้านด้วยวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ส่วนโรม่า นะครับ ชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นลีกดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นทีมจากอิตาลี เป็นทีมจากกัลโช่ แต่ก็ขึ้นชื่อว่านอกบ้าน เกมนอกบ้านเป็นเป็นจุดอ่อนของโรม่า แต่ในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่จะหมายรวมถึงเกมบอลถ้วยด้วยหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาขึ้นชื่อกับ <coughs> การเล่นเกมบอลถ้วย มีสไตล์การเล่นที่ตีหัวเข้าบ้านเก่งนะ เน้นรับและโต้ดี แต่ปัจจุบันในตารางลีกโรม่าคือทีมอันดับที่หกนะ อยู่อันดับที่หกของตารางนะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของยูโรป้าลีกนะ อันดับเนี้ย น่าจะเป็นยูโรป้าลีกอันดับสุดท้าย อ่า นี่คือภาพรวมในตารางลีกนะ ไม่ได้ยืนอยู่ในกลุ่มนำหนึ่งในสามนะ ยืนอยู่อันดับที่หก ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ขี้เหร่ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ ยืนอยู่กับพวกฟิออร์ โบโลญญา อตาลันตาประมาณนี้ นี่คือสถานการณ์เฟยนูร์ดกับโรม่าในตารางลีกเล่าสู่กันฟัง เอาไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ เพื่อจะช่วยประกอบการตัดสินใจได้นะครับบอลฮอลแลนด์เจอกับบอลอิตาลี ผลงานห้าเกมหลังสุดของเฟยนูร์ด ก็ต้องบอกว่าดูดีครับดูดีดูดีเลย นะคะชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกม ชนะสี่เสมอหนึ่ง การลงทุนก็ถือว่าดีมีกำไร นะกำไรไปสองเกมครึ่งเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่งหักลบกบหนี้และยืนแดนบวก นะก็ถือว่า มี ซื้อข้าวกินได้ซื้อ เค เอฟ ซี ก็พอไหวอยู่นะ นู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่โอเคอ่ะทั้งผลงานทั้งการลงทุน ส่วนโรม่าผลงานห้าเกมหลังสุดก็ดีเช่นกัน พวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่ง นะครับไอเกมที่แพ้ก็เป็นการแพ้กับจ่าฝูงอินเตอร์ คาบ้าน สี่สอง อันนี้สู้ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องรับสภาพ แต่การลงทุนเนี่ย กำไรเกมครึ่ง เจ้าหนึ่งขาดทุนสองหักลบกบหนี้แล้วควักเนื้อนะขาดทุน ขาดทุนการการการลงทุนถือว่าขาดทุน แต่ถามว่าจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมเนี่ยมันก็เปรียบเทียบกันลำบากนะก็อย่างที่บอกครับรู้ไว้ใช่ว่าครับเนื่องจากว่ามันมาจากคนละลีก มันมาจากคนละลีกคู่แข่งความยากง่ายมันก็แตกต่าง <coughs> นะชั้นทีมชั้นลีกมันแตกต่าง ก็อย่างที่บอกว่ามันเทียบกันลำบากเหมือนกันนะ แต่เพียงแต่เอามาเนี่ย เอ่อรู้เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะเวลาเลือกข้างตามเชียร์ การเจอกันเคยเจอกันมาถึงห้าครั้งนะ ก็ห้าครั้งหลังปรากฏว่าโรม่าชนะสามครั้งเฟยนูร์ดชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะที่ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ อันดับและคะแนนในตารางของเฟยนูร์ดแล้วก็โรม่าผลงานห้าเกมของเฟยนูร์ดโรม่าการลงทุนของเฟยนูร์ดโรม่าและก็การเจอเจอกันนะครับ มา โยกไปดูส่องพูดูแฮนดิแคปกันบ้าง ละพูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายสำหรับเกมคู่นี้เฟยนูร์ดกับโรม่า ปรากฏว่าดูแล้วก็ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้เจ้ากลับไม่เชื่อใจเฟยนูร์ดเจ้าบ้านเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ทั้งที่เฟยนูร์ดลงเล่นในบ้านดีและเกมที่เล่นในบ้านแบบนี้พวกเขาก็รู้ว่าต้องพยายามชนะให้ได้ เพราะในเกมเยือนโรม่าจะเหมือนไปเยือนขุมนรกชัดๆแต่วันนี้เจ้ากลับไม่เชื่อใจเฟยนูร์ดเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่กลับมองช่องเสมอครับปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง และมองเด่นกว่านั้นคือช่องโรม่า ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องโรม่า อันนี้ถึงก็งงเลยนะ แต่เจ้ามันมาแบบนี้ครับ คือเชื่อใจโรม่ากับเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเจ้าบ้าน ในขณะที่ตัวแฮนดิแคปเนี่ยเป็นเจ้าบ้านเฟนูต่อปอปา ขาว ผมปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายเนี่ยปิดราคาไปหนึ่งรายเลยนะ ปิดราคาเลย ทั้งที่ตัวเลขก็ไม่ได้หนีจากเพื่อนๆเลยนะ ไอ้ตัวที่ปิดราคาไปอะ แต่ปิดราคาเฉยเลย ส่วนที่เหลือ สี่รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ไม่เชื่อใจบอลต่อเลย แต่ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนโรม่าบอลรองโรม่า กลายเป็นว่าวันนี้ไอ้ตัวพูตัวแฮนดิแคปเนี่ย เชื่อใจโรม่าทั้งคู่เลย พูก็มองว่าโรม่ามันชนะก็เสมอ แฮนดิแคปก็มองว่าโรม่ากินราคา หรือว่าไม่แพ้ราคา ว้าว แบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ และเมื่อไปดูข้อมูลพื้นฐาน ไอ้ตัวที่พอจะโอเคสุดก็คือการเจอกัน ที่โรม่าชนะสามครั้งเฟนูชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่ง ตรงนี้ถ้าเอามาบวกรวมกับพูแฮนดิแคป และยืนอยู่ในฐานะบอลรองก็ถือว่า น่าสนใจ วัดใจได้โรม่าในเกมบอลถ้วยอย่างที่บอกครับ น่าจะมีทีเด็ดอยู่ บอลโอเค ตัดสินใจเลือกที่จะสวนรองโรม่าครับ รองโรม่าครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับ นะเรียกว่าชุดแรกตัวแรกครับ ขอสวนรองโรม่าไว้ก่อน น่าจะ ไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อย สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม แล้วก็ อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ และมาเจอเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ